ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตรา นุสาสการานบ สิบนิ้ว พนม ก้ม วันทาบูชาครู เจิมหัวใจให้หันสู่ แห่งครู ซอยยูซอยดัน แห่งปัญญาวิชาดี แก้วมณีดวงชีวัน สว่างใน หัวใจ นิรันดร์ ดังดวงตะวันเจิดฟ้า ปาเจ รา จาริยา โหนติ คุณุตรา นุสาสการา
ครูพัชรดาเป็นครูฝึกสอนได้จะครบหนึ่งปีแล้ว เธอสอนอยู่ในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนของเอกชน แต่สิ่งที่เธอได้เห็นเป็นประจำตลอดเวลาหนึ่งปีคือ
เฮ้ยไปหาที่แต่งหน้ากันเถอะพวกเรา
อุ้ยสวยจังเลยอะเธอ
สวยปะจะซื้อมาใหม่จากแพรรี่
เธอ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 ทำกันมาเสร็จยังอะอุ้ยฉันขอร้องหน่อยสิไปเร็วไป
อุ้ยฉันลืม อุ้ยลืมเอากันบ้านมาจากที่บ้าน
เดี๋ยวจ้างให้ อาจารย์มาอาจารย์มาอาจารย์ครับนักเรียนเคารพสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
ับ
การบ้านเสร็จไหมคะนักเรียน
ผมผมทำการบ้านเสร็จแล้วครับคุณครู
นาทีปิยะ
ยังไม่เสร็จเลย
การบ้านเลย
ยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จค่ะ
ปิยะทำไมเธอถึงแต่งหน้าล่ะ
ก็หนูเป็นผู้หญิงนี่คะครูสวยไหมคะ
นาทีด้วย
อ๋อนี่คือถ้าแต่งแล้วเธอจะสวยเหมือน
ทำไมเธอแต่งหน้า
กับโรคกระเพาะค่ะอาจารย์
โอเคนะคะถ้าไม่ส่งวันนี้เดี๋ยว ครูให้เวลาถึงตอนเที่ยง
ทำไม
เข้าใจนะอารมณ์กรอย่าฟังเพลงเก็บเดี๋ยวนี้เลย
คุณครูคะคุณครู พอดีหนูลืมเอาการบ้านมาจากบ้านนะคะ
งั้นก็ต้องทำมาส่งครูตอนเที่ยงนี้นะคะครูให้โอกาส
อุ๊ยอะไรใครดังอ่ะ
โอเคค่ะแล้วมาเข้าบทต่อไปแล้วกันนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง
เฮ้ยถ่าย Socialcam กัน
สมการ
เฮ้ยเราถ่าย Socialcam กัน
จะเรียนไปทำไมคะเรียนไปก็ใช้ไม่ได้ เรียนไปก็เหมือนเดิม
เฮ้ยนี่ถ่าย Socialcam
ฉันต้องแต่งหน้าก่อนสิเธอ
สอนเรื่องสมการขอให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ
ฉันยังไม่สวยเลย
พูดเหรอ อะไรก็ไม่รู้
อะไรนะเป็นครีม ทาแล้วแบบมันจะเป็น
ลงอะไรก่อนแป้งโฟม
แป้งโฟมแล้วกัน
ก่อนนี้แล้วก็
แต่ตอนนี้เขาไม่ลงแป้งโฟม
เอาลงแบบนี้เลย
ที่ไหนอ่ะ
ยอดปองมาแก้สมการให้ครูดูสิคะ
โอ้ ได้ครับคุณครูผมก็ทำมาครับ
ซองอะไรอ่ะซองอะไรอ่ะ
ไม่เอามา
ซองอะไรอ่ะ
ห้าสิบ
X X X กับหกสิบเอ็ด
ใช้ได้นานไหม
นาน โอ้ยโอ้ยโง่ชิบหายเลย
สมองนี่ยิ่งกว่าปลวกอีกอะ แถวบ้านฉันปลวกยังฉลาดกว่านี้อีกอะ
โอเคค่ะ
บวกบ้านบวกนา
อาจารย์รีบๆปล่อยได้แล้วหนูจะต้องออกไปข้างนอก
ใช่หนูยัง
พอแล้วไม่ต้องว่าเพื่อนโง่แล้วยอดเขาไม่ได้โง่หรอกอ่าท้ายชั่วโมงนี้ครูก็อยากจะถามว่าทุกคนอยากจะเป็นอะไรในอนาคตอลงกรณ์เธออยากจะเป็นอะไร
แต่งตัวซื้อเสื้อผ้า
อยากจะเป็นอัยการ ค่ะ
ไม่ได้อยากเป็นนกใช่ไหม ปิยะล่ะอยากเป็นอะไร
หนูอยากเป็นนางสาวไทยค่ะครู
หรอครูนึกว่าอยากเป็นก่อสร้าง
หนูสวยค่ะหนูไม่ใช่เหมือนครูค่ะกินลำค่ะ
แล้วปิยะเอ่อแล้วนัทธิธรล่ะ
อยากเป็นจิ้งหรีด
อยากเป็นจิ้งครูนึกว่าจิ้งเหลนจิ้งเหลนเหมาะกว่านะแล้วตุ้ยล่ะอยากเป็นอะไร อะไรนะคะ
สตีฟจ็อบค่ะ
สตีฟ
ผู้คิดค้น ไอโฟน คนใหม่
อ๋ออยากเป็นสตีฟ
สติ๊กจ็อบ
ครูว่าเป็นไส้เดือนดีกว่านะ แล้ว ปันล่ะอยากเป็นอะไร
เออหนูอาร์ตค่ะครูหนูจะเป็นนักร้อง
ร้องเพลงอะไรคะ
หมอร้องไห้
มาแล้วไห้
ใช่เพลงตามงานเออเขาเรียกว่า
ยกศพฝันอยากจะเป็น
ไม่ใช่สิงานเข้าทรงอะนะคะ
แอร์โฮสเตสค่ะ
โอ้ย
เพราะหนูสวยที่สุดในปัต
หน้าอย่างเงี้ยเป็นไม่ได้หรอกตรงหน้าอย่างฉัน
ใช่ ถูก
เอา
ค่ะ
ต้อง
พอแล้วแล้วยอด
เป็นไม่ได้
หนูสวยที่สุดในปัตตภี
ล่ะสุดท้ายนะ แล้วยอดปองอยากจะเป็นอะไร
ค่ะ
หนูอยากจะหนูอยากจะท้องค่ะคุณครูขา
เธอฉันเป็นฉันเป็นผู้หญิงฉันยังท้องไม่ได้เลยเธอจะมาท้องได้ยังไงคะ
ใช่พวกกระเทยหัวโปกกระเทย
เธอเธอกระทบฉันกระทบฉัน
ไอ้พี่
อาจารย์
ยอดเป็นผู้ชายนะยอดจะท้องได้ยังไงล่ะลูก
ครูค่ะทำไมเขาบอกเขาเป็นผู้หญิง
คุณครูอะไรคะคุณครู
ไหน เมื่อกี้ฝีมือใครคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะหนูนั่งเล่น iPad
หนู หนูเห็นหนูเห็นเด็ก
วิ่งไปแล้ว
ครูคะหนูเห็นเด็กมันกวาดขยะแล้วมันปาค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค มันแค่นี้แหละ พวกเธอไปกินข้าวได้
นักเรียนเคารพขอบคุณค่ะ
นี่ยุเสริหน้าเบื่อมากเสริหน้าจ้ะไปเที่ยว
วุ่นวายวันวันมันจะวุ่นวายทำอะไรก็ไม่รู้
เวิร์นเวอร์
ไหนส่องกระจกก่อน
ใช่
กระจกฉันก็สวยนะ
ไร้สาระที่สุด
ไปกินข้าว
หน้าฉันเตะไหมเธอคืนนี้
จริงเราไม่
คืนนี้โอเคปะ
โอเคค่ะคืนนี้โอเคพวกเรา
โอ๊ยไม่มีกู
แต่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 อุ้ย
ไปแล้ว
เราถ่ายโซเชียลแคม
ก้มกราบกรานคุณครูผู้มีคุณค่า ไม่ลืม
เนี่ยมึงก็ไม่ตอบให้อีนางอยู่ก็มึงก็ตามแล้ว ตัวเล็กก็อยู่
สิ่งล้ำค่า เป็นวิชาติดตัวสืบไป ประณีตบรรจง มั่นคงสม่ำเสมอ ประสบพบเจอ
มาดิพวกผิดระเบียบ
ได้ยินเรื่อยมา ประดิษฐ์ประดอย มากมายลูกศิษย์ลูกหา ประเสริฐ
ปิยะแต่งหน้ามาเรียนทำไมอ่ะตัวเองผู้หญิงหรือไง
ก็หนูเป็นผู้หญิงนี่ครับผอหนูเลยแต่งหน้ามาค่ะ
พี่ทอนนี่สิ มันไปแต่งชุดนักเรียนมาแล้วย้อมสีมาทำไมเนี่ยผมอ่ะ มันไปแต่งชุดนักเรียนมาไอ้ยอดมานี่สิ
สวัสดีค่ะผอค่ะ
ชุดอะไรมาเรียนเนี่ย แล้วใส่หมวกทำไมมันไม่ใส่ชุดนักเรียนมาเรียนหืม
ก็หนูสอบได้มหาลัยแล้วนี่คะผอหนูก็เลยภูมิใจมาใส่โชว์เพื่อนๆในโรงเรียนผิดด้วยเหรอคะผอ
ผิดสิเดินตามผอมานี่ผอร้อน นี่ลูก
ไม่ลืมเลือน พระคุณที่สุดใฝ่หา สิ่งล้ำค่า เป็นวิชาติด
พี่ทอนมา
สืบไป ประณีตบรรจง มั่นคงสม่ำเสมอ
ยอดมา
ได้เห็นได้ยินเรื่อยมา
นี่แกสองคนน่ะ เมื่อเช้าอ่ะ แกคงไม่ได้เห็นเหมือนฉันนะสิ เมื่อเช้าเนี้ยฉันสามคนน่ะโดนตีหน้าเสาธงเลยแหละ
ตีเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ผอบอกว่าพวกฉันแต่งตัวผิดระเบียบใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
วุ่นวาย
ใช่
ไร้สาระแค่แต่งตัวผิดระเบียบไม่ทำให้สติปัญญาเราโง่ลงซะหน่อย
ใช่มหาวิทยาลัยเราก็ได้แล้ว
แล้วตอนแล้วผอรู้ได้ไง
ฉันว่านะ เรื่องเนี้ยต้องมีมูลเหตุ ฉันว่าต้องเป็นเพราะอาจารย์พัดแน่ๆเลยที่ไม่ชอบพวกเรา
อะไรเนี่ยอาจารย์พัดเข้ามาก็วุ่นวายเลอะเทอะ
อย่าค่ะขอโทษยังไม่ได้เข้ามาค่ะ แค่เป็นนิสิตฝึกสอน
สารแหน่ไง
เข้ามาก็มีปัญหาแล้วเพิ่งจะเข้ามาก็มีปัญหาแล้วเขาอยู่กันมาตั้งนานไม่เห็นจะมีปัญหาเลย
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวก็เจอดีหรอกเดี๋ยวก็เจอ
ดูดิผู้ฉัน ผู้ฉันแต่งตัว
เออ
ดี
แต่งตัวดีๆก็บอกหาว่าผู้ฉันแต่งตัวผิดระเบียบ ฉันว่านะวันครูปีเนี้ยคงไม่มีใครอ่ะ ว่าแกแน่ๆเลย
ฉันหนึ่งคนแล้วฉันไม่ไหว้
ฉันก็ไม่ไหว
ฉันก็ไม่ว่า
ใช่
อุ้ยยังเจ็บอยู่เลยอ่ะ
ว่าฉัน
โอ้เรื่องผู้ชาย นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ ครูไม่รู้นะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แต่ครูทุกคนจะลงโทษเธอพวกเธอไม่ได้ ถ้าพวกเธอทำถูกกฎระเบียบ ครูทุกคนได้ให้อภัยพวกเธอแล้ว แล้วพวกเธอล่ะให้อภัยครูหรือเปล่า พรุ่งนี้ก็วันครูแล้วนะ พวกเธอคิดกันหรือยังว่าจะทำอะไรให้ครู
อ้าวนักเรียนไปกินข้าวกันหรือยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยังค่ะ
อ้าวเที่ยงแล้วนะทำอะไรกันอยู่
มานั่งคุยอะค่ะนั่ง
นั่งคุย
หรอ เออนี่รู้หรือเปล่าพรุ่งเนี้ยครูพัดจะออกแล้วนะ
อ้าวทำไมอะคะ
ออกแล้วคะ
ทำไมอะคะครู
ก็พวกพ่อครูพัดอะมาสอนครบแล้วไงพรุ่งเนี้ยเป็นวันสุดท้ายแล้วก็เป็นวันครูด้วยนะพวกเธอคิดจะทำอะไรให้ครูหรือยัง
ยังเลยค่ะ หนูก็ไม่รู้ค่ะว่าครูพัชเขาจะออกวันไหน
จะทำอะไรก็รีบทำนะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วรู้ไหม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณครู
นี่พวกเธอ ฉันว่านะคะ ครูพัดอะเขาก็ดีนะเธอ เธอจำเรื่องมานั้นได้ไหมที่ครูพัดช่วยพวกเราจากพวกจิ๊กโก๋ปากซอยอะ ที่มันจะไล่ลุมเตะพวกเราอะ
ใช่ใช่
ใช่
เออใช่ใช่ใช่
แกอะ
วันนั้นน่ะ
ครูพัดเขายอมเสี่ยงเอาชีวิตแลกเพื่อพวกเราเลยนะเธอ
อืม
เออฉันว่าพรุ่งเนี้ยพรุ่งพรุ่งเนี้ยครูพัดเขาก็จะออกแล้วอะพวกเราจะทำอะไรให้ครูดีอะ
นั่นสิ
เดี๋ยวช่วยกันคิดเนาะ
แล้วก็ทำ
พวกเราแบบ
ไม่ดีไว้กับอาจารย์ตั้งหลายอย่างนะ
อืม น่าสงสารอาจารย์เหมือนกันที่อาจารย์เขาไปอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเขาก็จะโกรธพวกเราเปล่าอย่างเงี้ยเราก็อยากไปขอขมาพวกเขาเนาะ
เออใช่
อืม
เราก็ไม่ค่อยดีกับแกแต่ว่า
อืม
แกแกก็เป็นครูสอนเราตั้งหนึ่งปีแล้วอะจนทำให้เราอะมีวันนี้ได้อะ
เขาก็สอนพวกเราดีนะเออ
เราต้องช่วยกันคิดว่าเราจะทำอะไรกันดี
โอเคโอเค
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ความเป็นจริงก็รู้ตัวดี ว่าไม่มีค่าพอใดๆที่จะทำให้เธอต้องเสียใจ เป็นเหมือนที่ระบายอารมณ์ ทั้งที่เธอก็แสนจะดี มีความรักให้ทุกเวลา ให้คนหนึ่งที่ดูธรรมดา มีวันที่ดีขึ้นมาเพราะเธอ แค่เพียงหยดเดียวที่ไหลมาจากตา ก็อยากจะขอโทษเธอสักล้านคำ
อาจารย์ไปแล้วว่า
ที่ทำให้เธอต้องช้ำต้องเสียน้ำตาให้กัน มันเกลียดตัวเองที่เพลอทำอย่างนั้น ทำคนที่รักฉันได้ยังไง อยากบอกว่าฉันเสียใจ อภัยได้ไหม คนดี
อ่าว่าไงคะนักเรียน
ยังจำวันที่ไม่มีใคร มีแต่เธอที่ยื่นมือมา โอบดวงใจ ที่ใครไม่เห็นค่า แต่ฉันวันนี้กลับทำร้ายเธอ แค่เพียงหยดเดียวที่ไหลมาจากตา ก็อยากจะขอ โทษเธอสักล้านคำ ที่ทำให้เธอต้องช้ำต้องเสียน้ำตาให้กัน มันเกลียดตัวเองที่เพลอทำอย่างนั้น ทำคนที่รักฉันได้ยังไง อยากบอกว่าฉันเสียใจ อภัยได้ไหม คนดี
นักเรียนเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน วิ่งมาเรียน
แค่เพียงหยดเดียวที่ไหลมาจากตา ก็อยากจะขอโทษเธอสักล้านคำ ที่ทำให้เธอต้องช้ำต้องเสียน้ำตาให้กัน มันเกลียดตัวเองที่เพลอทำอย่างนั้น ทำคนที่รักฉันได้ยังไง อยากบอกว่าฉันเสียใจ อภัยได้ไหม คนดี อยากบอกว่าฉันเสียใจ อภัยได้ไหม คนดี
สวัสดี คุณครู เช้าตรู่เราพบกัน แต่ทำไมครูจึง ถึงชอบบน ยัง ไม่แก่เลย เมื่อคุณครู จู้จี้ ผมก็จุกจิก เป็นธรรมดา ตามประสาคนดีที่อดทน ฟังครู เออมันจังเลย สวัสดี คุณครู ไม่รู้หรือว่าผมลูกใคร หากมาทำเป็นดี ทีเนี้ยโดนแน่ เดี๋ยวจะหาว่าหล่อไม่เตือน ให้กันบ้าน กองพเนิน นึกว่าเพลินหรือครับคุณครู กลับมาบ้านที่ไรไม่เคยได้ดูทีวี
สวัสดีค่ะนาสุพจน์สมชายสุทธิดา เอาละใครไม่ส่งการบ้านออกมาหน้าฉัน
สวัสดี คุณครู
สามสี่
ยังเห็นนี่
ไม่เป็นไร
ถ่ายมา หนึ่งสองสาม
มาดิห้องระเบียบ
ทีเนี้ยโดนแน่ เดี๋ยวจะหาว่าหล่อไม่เตือน ให้กันบ้าน กองพเนิน นึกว่าเพลินหรือครับคุณครู
แต่งหน้ามาเรียนทำไมอ่ะ ตัวเองตัวเองเหรอ
สามสี่
ย้อมสีผมมา
เรียกกันเสร็จแล้วก็เรียกฉันนะคะ
มึงจำได้ไหม
สี่
ยอดมานี่
สวัสดีค่ะผอค่ะ
เอาใหม่ได้ไหมสามคน เดินตามครูมานี่ครูร้อนไปที่นี่ลูก
เดินตามผอมานี่
คนเดินตามครูมานี่เอ้ยเอาอย่างเงี้ยเอา
คุณครูทำให้เราได้
แต่งหน้ามาทำไมอะ
อ่ะ
ลูกบิดอนมารดา ปรารถนา ให้เราดี คุณครูที่รัก ผมประจักษ์ เดี๋ยวนี้
พร้อมยัง อีเม เออพร้อมยัง สามสี่
เอาไม่เอาไม่เยอะฉันอยู่
ครูไม่รู้นะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ไม่มีรูปมึงเหรอ ไปมึงรูปมึง
หน้าตาแบบดีใจใช่ปะ
เออ
ดีใจใช่ปะ
เออก้มก้มหน้าก่อนก้มหน้าก่อน
สองเนี่ยจุดใครแม่จุดตรงเนี้ย
ไม่ไม่มึงทำไมมึงไม่ให้กูถืออ่ะ แล้วมึงก็เดินเข้าไปอ่ะอีหยง
ตรงเนี้ย
เอาเลยนะ
หนึ่งสอง
ครูไม่ดูทำไมครูไม่หันไปดูล่ะ
อุ้ยพวกมึงอ่ะ
ครู แล้วแกหัวเราะทำไม